รายงานผลการดำเนินงานห้วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุไหงปดี ดำเนินโครงการกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย โดยแต่ละโครงการมีความสอดคล้องกับข้อสั่งการและแนวทางการปฏิบัติของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ดังนี้ ข้อสั่งการที่ หนึ่ง ให้นำนโยบายด้านการศึกษาของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไปดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม Action Plan สกรระดับอำเภอสุไหงปดี มอบหมายให้สกรตำบลทุกตำบลจัดการเรียนการสอนนักศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนของครู ณ สกรตำบลทุกตำบล วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอสุไหงปดี เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายพงเพชรมากเกื้อ นายอำเภอสุไหงปดี พร้อมด้วยส่วนราชการต่างๆ และประชาชนเข้าร่วมพิธี ณ หอประชุมฉัตรวารินที่ว่าการอำเภอสุไหงปดี วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอสุไหงปดีดำเนินการจัดโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนโดยใช้สื่อสิ่งประดิษฐ์ โดยมีวิธีการเรียนการสอนแบบปกติ และวิธีการสอนโดยใช้สื่อสิ่งประดิษฐ์ให้กับนักศึกษาสกรระดับอำเภอสุไหงปดี โดยมีคณะบุคลากรจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเป็นผู้ดำเนินการ ณ สกรตำบลปะลุรู อำเภอสุไหงปดี วันที่ สิบแปด และวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางหทัยการวัฒนสิทธิ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอสุไหงปดี เข้าร่วมเป็นวิทยากรประจำสถานีฝึกจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ประจำฐาน หลักสูตรจิตอาสาพื้นฐาน ภาค สี่ รุ่นที่ สี่ทับหกเจ็ด แปลงที่ สาม สถานีฝึกเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์ฐานที่ เก้า คนรักสุขภาพ และฐานที่ หนึ่ง คนรักพระแม่โพธิ์ศพ ณ ฟาร์มตัวอย่างโคกปากาบุซา ตำบลกะลุวอ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางหทัยการวัฒนสิทธิ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอสุไหงปดี ร่วมพิธีมอบบัตรจิตอาสา หมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน โดยมีการส่งมอบเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้แก่ประชาชนที่ลงทะเบียนสมัครจิตอาสาพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในห้วงเดือนมกราคมถึงตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เจ็ดสิบเก้า ราย ณ หอประชุมฉัตรวารินที่ว่าการอำเภอสุไหงปาดี ข้อสั่งการที่ สี่ ให้ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอสุไหงปาดี เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี หนึ่ง กิจกรรมปลูกต้นไม้ เพื่อมุ่งมั่นทำความดีด้วยหัวใจ สอง กิจกรรมทำความสะอาดและเก็บขยะ ณ ปาดีคอมเพล็กซ์ เทศบาลตำบลปะลุรู อำเภอสุไหงปาดี ข้อสั่งการที่ ห้า ส่งเสริมการอ่านอย่างเป็นกระบวนการ โดยครูต้องเป็นต้นแบบในการรักการอ่าน วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอสุไหงปาดี ลงพื้นที่หมุนเวียนสื่อ หนังสือพิมพ์และวารสาร ภายใต้กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ เพื่อให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดี เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับผู้ใช้บริการ เพื่อให้เพิ่มอัตราการอ่านให้มากยิ่งขึ้น นั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ณ สกรตำบลโต๊ะเด็ง อำเภอสุไหงปาดี ข้อสั่งการที่ หก การลงพื้นที่ตรวจราชการหรือตรวจเยี่ยม ให้เฉพาะผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง มารับการบริการราชการหรือตรวจเยี่ยม โดยให้มีการดำเนินการอย่างเรียบง่าย และประหยัด วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอสุไหงปาดี ร่วมต้อนรับคณะกรรมการประเมินสกรตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวนราวรรณเวชธรรม ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดนราธิวาส เป็นประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการประเมิน ณ สกรตำบลโต๊ะเด็ง และสกรตำบลสุไหงปาดี